อืมมาแล้ว เอ้ย ฮันจะเป็นตัวอะไรวะ เอ้ยฮันอยู่แถวนี้เดี๋ยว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 ทำไมกูล่ะเดี๋ยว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 โอ้โหแมรี่ชิบหายโอ้โห ตัวที่ไม่ถนัดเลยอีกชิบหายแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไมกูคนแรกล่ะเดี๋ยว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  เฮ้ยเข้าเข้าเข้าตรงนี้ก่อนเข้าตรงนี้ก่อนจุ๊บจุ๊บโอ้โหมาปุ๊บยังไม่ทันได้แตะเครื่องปั่นเลยฮัลโหลใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยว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 แมรี่หายแมรี่เดี๋ยวหายไปหายไปหายไม่โอ้ย เอ้ยหายหายไปไหนแล้ววะ เอ้ยอยู่อยู่ข้างในตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอย่าโอ้ยไม่ติดขัดมากเลยตอนนี้ เออ ตอนนี้เราก็โอเคแมรี่น่าจะตามหลังอยู่เดี๋ยวสปินไปก่อนใส่เกียร์หมาสี่คูณร้อยไปเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดักหน้าว่ะดักหน้าว่ะเอ้ยวัดวัดวัดเอ้ยกดไม่ติดนะ เอาละ ล้มต้นเกมไม่มีคนมาช่วยได้เลย เหี้ยแหละ ต้องขายเฟสได้เลยอ่ะ โอ้ยกดไม่ติดเลยไม่งั้นยังจุกนี่อีกอ่ะ เสียดาย เฮ้ยเสียดายมากจุกไม่ติดไม่ใช่จุกไม่ติดกดไม่ติดกด portal ไม่ติดกดรูแมงสาบไม่ได้โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่นะเฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนเดี๋ยวมีเพื่อนมาช่วยเหรอ เฮ้ยบ้า มันจะเลยเฟสแล้ว เราขายเฟสให้เพื่อนไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องมาเสียงอะไรขนาดนี้ก็ได้ลงต้นเกมแล้วฮัลโหล เพื่อนคือ the best อ่ะเอ้ยเอ้ยเรารับไปทีนึงโอเคเพื่อนรับแทน thank you ครับขอบคุณเอ้ยติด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  โอ้ my god โอ้ my god เอาไงดีครับจังหวะนี้เอ้ยโอเค ตอนนี้มาทางนี้ก่อนโอเคโอเคตอนนี้แมรี่ไปไหนโอ้ยแมรี่ไม่ไม่เข้ารูอ่ะโอเคงั้นเราสปินโอ้โหเกิดตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกจะมาเสกอย่างนี้ไม่ได้เฟ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไปก่อนโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมหุ่นมาอยู่ตรงนี้ล่ะฮัลโหลใจเย็น หุ่นมาอยู่ตรงนี้ได้ไง อีเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วสวยสวยสวย โอ้ my god จะรอดไหมเนี่ยตัวที่ไม่ถนัดด้วยไม่เคยจับทางแมรี่ได้เลยเชื่อแล้วหกสิบวิแล้วว่ะอีเอาว่ะต้องหาเครื่องแล้วป่ะ อีแมรี่ไม่พังดูแมงสาบเลยวะแล้วทำไมกูไม่เข้าเมื่อกี้วะโอ้ยพลาด เอ้ยนางพังแล้วไม่น่าพูดเลยเอ้ยดัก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหายหายไปโอ้ย หายไปไหนแล้ววะทำไมวันนี้ติดขัดจังวะเนี่ยเอ้ยอยู่ด้านหลังเลยโอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปเข้าไปก่อนไม่งั้นโดน horror แน่ โอเคแล้วก็หลอกล่อเข้ามาออกออกมาไม่ใช่เข้ามา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่น เล่นไม้กันก่อนเล่นไม้กันก่อนจะได้เอาไปสปิน อื้อฟาดไปทีนึง โอเคปิดไปอีกทีนึงโอเคสวยแล้วก็ตอนนี้เว้นระยะห่างได้โอ้โหกำลังจะบอกเลยว่าเว้นระยะห่างได้โอเคเข้ามาทางนี้ก่อนไม่ใช่เข้าออกสิเว้ย โอ้ยออกออกเป็นเข้าเข้าเข้าเป็นออก โอเคเดี๋ยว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 วาร์ปมามันเฉยเข้ารูแมงสาบจ้าโอเค เฮ้ยเขาไม่เล่นมันอย่างนี้เขา เขาไม่เข้ารูแมงสาบแล้วว่ะเฮ้ยเป็นไปได้แต่เขาพังรูแล้วว่ะ โอเคตัวเร่งมาแล้วตัวเร่งมาแล้วทำไมเหมือนพึ่งสามเครื่องเฮลโหลเพื่อนมึงทำอะไรกันอยู่ อุ้ยเอาบล็อกหน้าต่างมาด้วยขี้หาย เล่นหน้าต่างบ่อยใช่ด้วยเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ดีกว่าเราเปลี่ยนที่ดีกว่า เราจะเพราะนางบล็อกหน้าต่างเราไปแล้วอะคือ อุ้ยขอโทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจจะลากมากขอโทษ อุ้ยไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ เฮ้ยสองเครื่องแล้วอุ้ย เฮ้ยจุกได้นานขนาดนี้กับทุกที่ไม่ทันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วยี่สิบวิย่า โอ้ my god โอ้ยตรงนี้ไม่มีที่จุกอะไรเชื่อแล้ว ชิบหายชิบหายชิบหายอุ้ยตรงนี้ไม่ได้ว่ะตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนแป๊บย้อนแป๊บนึง ที่เข้าไม้แป๊บนึงเข้าไม้แป๊บ โอ้ยที่จุกน้อยมากไม่น่าออกมาเลย เฮ้ยติดติดติดโอ้ยเป็นไรวันมากวันนี้เออฟาดไปทีนึงเอ้ยโดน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 เอ้ย โอ้ยที่จุกน้อยมากเลยตรงนี้ โอ้ยเฟสสองแล้วอะ เฟสสองแล้วอะ เฮ้ยจุกห้าเครื่อง ตายตอนจบนั่นเลยเวลาเราจุกห้าเครื่องทีไรคือแบบตายตอนจบตลอดใช่แล้วจะรอดไหมเนี่ย เพื่อนคนอื่นคือไม่ได้จุกอะ โอ้ my god จุกห้าเครื่องว่ะ นี่เครื่องหนึ่งแล้วอุ้ยน้ำหอมคนเดินมาช่วยว่าสุดยอดเอ้าเชื่อ จะทันไหมเนี่ยติ่มหัวแล้วปิ่มหัวแล้ว เอ้ยเอ้ยมาช่วยสองว่ะมาช่วยสอง น่าจะเตรียมเครื่องแล้วแหละ ต้องเตรียมแล้วแหละ เอ้ยเอ้ยชุลมุนมากโอเคขอบคุณมากครับ โอ้ยติดแมรี่เอ้ย โอเคทับไม้ไปก่อนหนึ่งที่โอเค เอาไงเอาไงโอ้โห เสียกระจกอย่างนี้ก็ชิบหายสิครับกลับไปจุกที่เดิมดีกว่าเพราะว่า จุกตรงนั้นไม่รอดแน่ๆเรากลับมาจุกตรงนี้ดีกว่า อุ้ยนางมาแล้ววะ อุ้ยไม่ได้มองหลังเสียวไม่กล้ามองสปินหน้าต่างไปหนึ่งที เรามาสปินไม้อีกรอบใส่เกียร์ม้าสี่คูณร้อยไปเลยอืม ต้องรอดแล้วแหละเออต้องรอดแล้วแหละ โอเคเราวิ่งเข้าหลืบแป๊บนึง โอเค ออกไปออกออกโอเค เฮ้ยดัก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 ว่าดักว่าเฮ้ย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  อุ้ยล่างเงาเราอะล่างเงาร้อยแปดสิบวิแล้ว โอเคหมุนแป๊บนึงไม่ให้นางตีนะ โอเคออกมาตรงนี้อึบอึบเอาไงนางทำยังไงนางจะทำยังไงนางจะทำยังไงเอ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาเพื่อนเตรียมเรียบร้อยสวยสวยสวย เฮ้ยเมื่อกี้ ไม่ได้มองหลัง โอเคเมื่อกี้เห็นเครื่องเสร็จตรงนี้งั้นเพื่อนก็น่าจะเปิดประตูตรงนู้นเพราะงั้น เราไปหาประตูดีกว่าเพราะว่าเพื่อนอาจจะ เพื่อนอาจจะเปิดประตูเสร็จแล้วก็ต้องสุ่มดวงเอานะ ลองไปดู นี่แมรี่แมรี่อุ้ยตรงนี้มองไม่เห็นเลยเลยช่วยมองไม่เห็นโอเค เคทับไม้เป็นหนึ่ง อี เอ โอเค เดี๋ยวนะประตูเปิดยังวะนะประตูเปิดยังวะประตูเปิดยัง เฮ้ยเอ้ยยังไม่เปิดวะ เฮ้ย ทับไม้เป็นหนึ่ง อี เอ สวยครั้งนี้โดนโอ้โหตาแดงเจ๋เลยแม่ โอ้โหชี้หายแล้วทับไม้ไปอีกหนึ่งรอบ ตรงนี้ไม่น่ารอดว่ะ โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบนะน่ะถ้านางไม่เข้ารูนะน่ะท่านเมื่อกี้มันแบบ เกือบเลยว่ะเกือบโอเคเดี๋ยวเราจะเว้นระยะห่างออกมาให้เพื่อนไปเปิดประตูก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเพื่อนแล้ว โอเคโอเค แต่ตอนนี้เราก็ไปไกลมากไม่ได้ไม่งั้นไม่รอดแน่นอนเอ้ยตรงนี้ไม่มีที่จุกด้วยโอ้ my god ไม่รอดแน่เลย สองร้อยสี่สิบวิแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้ my god ทำไมมันนานขนาดนี้ โอ้โหมาเสกตั้งหน้าขนาดนี้โอเคใส่เกียร์มาอีกรอบหนึ่ง เอ้ยโอ้ my god ลุ้นมาก โอ้ my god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  ประตูทางออกเปิดแล้วครับทุกคนตอนนี้ โอเคเรารีบเดินไปดีกว่ารีบวิ่งไปเลยโอ้โห teleport กลับ เอาย้อนกลับย้อนเกียร์หมากลับทันทีครับจังหวะนี้สปินหน้าต่างไปโอเคอุ้ยนางดักนางดักกลับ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  อ๋อนางดักอีกแล้วก็กลับสิครับ <laughs> อะไรมันวะเนี่ยวิ่งแล้วครับจังหวะนี้อุ้ยอุ้ย เอาเงาว่ะเอาเงาว่ะวิ่งวนแป๊บนึงวิ่งวนแป๊บนึงเดี๋ยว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  วิ่งวนก่อนเพราะลากเงามันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยไม่รอดได้เลยตรงนี้ไม่มีที่จุก โอ้ยตรงนี้ยิ่งไม่มีโอ้ยตรงนี้ยิ่งไม่มีโอ้ยตรงนี้ยิ่งไม่มี ที่จุกเพื่อเพื่ออะไรวะเนี่ยเปิดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ my god เสียดาย โอ้ my god เพื่อนออกเลยเพื่อนออกไปเลยออกไปให้หมดเลยเฟสสุดท้ายแล้วไม่รอดแล้วไม่มีตัวช่วยด้วยหาย โอ้ยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนะ เอ้ยปล่อยอ่ะ เฮ้ย เอ้ยแมรี่ปล่อยอ่ะ นี่ดิ้นหลุดพอดี เอ้ยแมรี่ปล่อยอ่ะใจดีมากแมรี่อุ้ยนางหาตาแดงพอดีเลยรักเลยครับอยากจะไปกระโดดกอดเลยโอ้ my god แมรี่ใจดีมากโอ้ยน่ารักมาก โอ้ยแมรี่น่ารักมากโอ้ยสุดยอดครับ